โอเคครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง การเอ่อการใช้โปรแกรมโกงเนาะ คือผมก็เห็นมาหลายช่องแล้วที่ทำเกี่ยวกับโปรแกรมโกง วันนี้ผมจะมาพูดถึงไอ้ช่องที่ชื่อว่ามินนี่ครับ อืม คือนี่คือการเล่นโปรเอเปกเนาะ มองทะลุล็อกเป้าลดแรงดีด อืม ผมก็ดูไป อืม ดูดูดูผมก็เลยไปเม้นผมไปเม้นว่า มาโดนอะไรมาโดนอะไรขึ้นมา เตรียมเงินไว้เยอะๆนะ อืม แล้วนี่คือคนมาอันนี้นะครับว่าจะแจ้งยังไงครับ แจ้งว่าใช้โปรแกรมช่วยเล่นอย่างนี้หรอ ค่ายเกมก็ไม่ใช่ของไทย คือผมบอกไปเลยนะว่า มันมีโอกาสโดนฟ้องไหมเหรอ มีนะครับ มีโอกาสโดนฟ้องนะ ก็ ถ้าเกิดแบบทางบริษัทเกมเขาจะฟ้องเขาเขาฟ้องได้นะครับ ถึงแม้จะฟ้องข้ามประเทศข้ามหาเหวอะไรก็ตาม ฟ้องได้เหมือนกันนะครับ อ่า ผมก็บอกไว้ดูด้วยครับ มันไม่ได้เล่นเกมเดียวนะครับ แล้วอีกอย่างโปรที่มันเอามาขายบางอันเอามาจากต่างประเทศทั้งนั้น เอามาหลอกขายให้พวกเด็กที่ไม่รู้อะไร คือพวกนี้จะเป็น มีของเว็บบอร์ดต่างประเทศนะครับ เป็นเว็บบอร์ดโปรของต่างประเทศ อ่า แล้วก็มีคนมาเสริม มาคนมาอันนี้แซะผมหน่อย ว่ารู้ดีจริงๆ เพราะคนเก่ง เก่งเหลือเกิน ห้าห้า ไปฟังใครเข้ามา เนี่ยผมเลยเอาลิงก์วิดีโอของช่องพี่เอ่อซีแมนนะครับ ขออนุญาตด้วยนะครับพี่ เนี่ยครับ เกี่ยวเกี่ยวโปรนะครับผม
สวัสดีและยินดีต้อนรับ
อ่า นี่นะ เล่นโปรแล้วสังคมโปรแกรมช่วยเล่นนะครับ คือเอาออกมาจากช่องพี่ซีแมนครับ คือผมก็ติดตามกันอยู่แล้ว คือแกก็พูดถึงเรื่องโปรครับ พูดเรื่องโปรเรื่องวงการเกมพวกนี้นะ ผมก็ชอบดูแกนะ อืม ผมก็เลยให้ลิงก์ไป อืม แล้วก็มีอีกลิงก์นึงก็เป็นพูดถึงช่องไอ้มินนี่นี่พอดีนะครับผม นี่ นี่ครับ ดูโปรคุณภาพครับ อ่ะดู โปรคุณภาพเนาะ เห็นไหม มันมีตัวโครงกระดูกอยู่ แต่ไหนคน อืม ไม่มีคน อืม ก็ดูเนาะ โปรมันดีแค่ไหน อืม ตามนั้นผมก็ อ่ะ มีอะไรอีกไหมครับ ผมก็พูดไป แล้วก็ อ่ะ เงียบหายไป ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับ ผมชอบศึกษา ไม่ใช่พวกที่เอาแต่แซะคนอื่น ผมก็อันนี้ไปนะครับ อืม โปรแกรมส่วนใหญ่ที่เปิดเช่ามันจะเป็นไม่ได้เขียนเอง มันดูดของต่างของเว็บต่างประเทศ อืม จริง เอามาจากของต่างประเทศทั้งนั้น ผมก็บอกจริงครับ ส่วนใหญ่เอามาจากเขาทั้งนั้น อันนี้ก็คนนี้เขาก็บอกว่าผมได้แจ้งพวกที่แบบเกี่ยวกับอีสปอร์ตเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ทำคลิปประจาน คือ ไอ้พวกนี้มันทำคลิปประจานยังไงมันก็ไม่ไม่หมดไปสักทีอะผมว่า ทำไปก็ทำไปแค่นั้นแหละ จากที่คุณพูดมาน่าจะไม่เข้าใจมากกว่า อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะครับพูดถึงอะไร อ่ะ ที่ผมกำลังจะสื่อคือก๊อปโค้ด แล้ว แล้วคุณงงอ่ะ อืม เหมือนคุณงงอ่ะ เอาเข้าใจครับ คือวันนี้ไม่ค่อยศึกษาเรื่องนี้หรอก อืม ก็ประมาณนี้นะครับทั้งหมด ก็ช่องคนนี้ครับที่เขามานี่ผมเขาก็เล่นโปรนะหนึ่งปีแล้วโปรเอเปกเหมือนกัน อืม อันนี้ก็โปรมองโปรล็อกเนาะ นี่ล็อกเป้าตามตัวเลยนะเห็นไหม อันนี้เป็นล็อกเป้าตามตัวไปเลย อือหือเป็นไง อืม ผมเห็นพอดีผมก็ไปนี่อ่ะ ไม่แน่จริงนี่หว่าปิดชื่อเพื่ออ่า เขาเขาบอกอืมหนึ่งปีแล้วนะ ผมก็เฮ้ยถามอีกอย่างตอบอีกอย่าง อ่าก็ก็อย่างว่าเนาะโปรกาก กันแบนไม่ได้เลยต้องปิดชื่อ อืมก็ถ้าโปรมันดีจริงมันกันแบนได้จริงมึงไม่เปิดชื่อหรอครับอืม กูพูดแค่นี้ นะ คือถ้าโปรมันดีจริงโปรมันแบบกันแบนได้จริงมึงเปิดชื่อเลยวันหลังอ่ะมึงไม่ต้องกลัวหรอกไอ้เหี้ยถ้ามึงมีอะไรนะจริงๆอ่ะ นะ เนี่ยปิดชื่อปิดอะไรหมดอืม ถึงมึงก็บอกว่าเอ้ยผมทำตั้งนานแล้วอะไรแล้ว มันไอ้นี่เหรอครับไอ้เหี้ยถ้ามึงถ้ามึงไม่ไม่แบบโปรมึงดีจริงกันแบนได้จริงมึงเปิดชื่อไปเลย แล้วแล้วบางทีมึงมีขายอะไรมีอะไรปลดแบนเครื่องปลดอะไรนั่นน่ะมึงมีมึงมีไม่มึงเปิดชื่อไปดิมึงจะปิดชื่อเพื่อมึงมีมึงมีกันไอ้นี่ปลดแบนเนี่ย แหมพวกนี้มันเหตุผลมันย้อนแย้งกับไอ้นี่คำพูดมันอะเข้าใจไหม อืมก็มีแค่นี้ครับฝากมาแค่นี้ดูว่าพวกขยะสังคมพวกนี้